มาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมสานต่อคดีฆ่า2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่า ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนประชุมความคืบหน้า คดีฆาตกรรม2นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่หาดทรายรีเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนประชุมติดตามความคืบหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 8 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะเต่าโดยมีพลตำรวจตรีสุวัฒน์แจ้งยอดสุขรักษาราชการแทนผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นประธานติดตามผลส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจได้แจกจ่ายรูปภาพและคลิปจากกล้องวงจรปิดให้กับผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่เพื่อขอความร่วมมือจากผู้ที่พบเห็นแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อทำการตรวจสอบและเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมคาดว่าบุคคลดังกล่าวอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่พันตำรวจเอกอภิชาติบุญศรีโรจน์ว่าที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าหลังจากรายงานตัวเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 3 ตุลาคมนี้พร้อมจะเข้าสืบสวนสานต่อคดีฆ่า2นักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าซึ่งสิ่งแรกที่จะดำเนินการคือเร่งด้านการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุควบคู่กับการสร้างความเชื่อมั่นรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติให้ชัดเจนมากขึ้น